พี่น้องคะถ้าเรามีธนบัตรสองใบใบหนึ่งเป็นใบจริงใบแท้ใบหนึ่งเป็นใบปลอมเราจะเลือกใบไหนแน่นอนทุกคนต้องเลือกธนบัตรแท้ใช่ไหมคะทำไมล่ะคะก็เพราะว่าธนบัตรแท้เนี่ยมันมีคุณค่ามันเอาไปใช้ได้จริงใช่ไหมคะมันเชื่อถือได้แต่ถ้าเป็นธนบัตรปลอมนะคะนอกจากมันไม่มีคุณค่าแล้วนะคะมันยังไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆกับเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะพระกิตติคุณที่แท้จริงนะคะก็ต้องมีเป็นพระกิตติคุณที่มีคุณค่านะคะและมีพลังนำการเปลี่ยนแปลงชีวิตอันประเมินค่าไม่ได้เช่นเดียวกัน และในทางตรงกันข้ามนะคะพระกิตติคุณปลอมนะคะก็เหมือนธนบัตรปลอมนะคะอาจจะดูคล้ายๆนะคะแต่ขาดคุณค่าที่จำเป็นและนำไปสู่การสูญเสียและความผิดหวังอย่างสิ้นเชิง
CGN Thai.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับดิฉันวารุณาเชื้อหน่ายนะคะในรายการ Living Life ของ CGN THAI นะคะวันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะคะพระธรรมในวันนี้คือพระธรรมกาลาเทียบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบหัวข้อในวันนี้ก็คือระวังของปลอม
กาลาเทียบทที่หนึ่ง ข้อหนึ่งถึงสิบ
เปาโลผู้เป็นอัครทูต ซึ่งไม่ได้รับการแต่งตั้งจากมนุษย์หรือโดยมนุษย์ แต่โดยพระเยซูคริสต์ และพระเจ้าพระบิดาผู้โปรดให้พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายได้ทรงแต่งตั้ง และบรรดาพี่น้องที่อยู่กับข้าพเจ้า เรียนคริสตจักรทั้งหลายแห่งแคว้นกาลาเทีย ขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเราและพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด พระเยซูทรงสละพระองค์เองเพราะบาปของเรา เพื่อช่วยเราให้พ้นจากยุคปัจจุบันอันชั่วร้ายตามพระประสงค์ของพระเจ้าผู้เป็นพระบิดาของเรา ขอให้พระเกียรติมีแด่พระองค์ตลอดชั่วนิรันดร์อาเมน ข้าพเจ้ารู้สึกประหลาดใจ ที่พวกท่านด่วนละทิ้งพระองค์ผู้ซึ่งทรงเรียกท่านมาโดยพระคุณของพระคริสต์ และหันไปหาข่าวประเสริฐอื่นเสียซึ่งที่จริงไม่ใช่ข่าวประเสริฐแต่มีบางคนทำให้พวกท่านยุ่งยากและปรารถนาบิดเบือนข่าวประเสริฐของพระคริสต์ แม้แต่เราเองหรือทูตจากฟ้าสวรรค์ถ้าประกาศข่าวประเสริฐอื่นแก่พวกท่านซึ่งขัดกับข่าวประเสริฐที่เราได้ประกาศแก่พวกท่านไปแล้วนั้นก็จะต้องถูกแช่งสาป ตามที่เราได้พูดไว้ก่อนแล้ว และบัดนี้ข้าพเจ้าขอพูดอีกว่าถ้าใครประกาศข่าวประเสริฐอื่นแก่พวกท่านที่ขัดกับข่าวประเสริฐซึ่งพวกท่านได้รับไว้แล้วให้ผู้นั้นถูกแช่งสาปบัดนี้ข้าพเจ้ากำลังแสวงหาการยอมรับ จากมนุษย์หรือจากพระเจ้า ข้าพเจ้าอุตส่าห์เอาใจมนุษย์หรือ ถ้าข้าพเจ้ากำลังเอาใจมนุษย์อยู่ข้าพเจ้าก็ไม่ใช่ทาสของพระคริสต์
พระธรรมกาลาเทียนะคะเป็นจดหมายฝากที่อาจารย์เปาโลนะคะเขียนไปถึงคริสตจักรต่างๆนะคะที่อยู่ในแคว้นกาลาเทียซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ตั้งอยู่ในประเทศตุรกีนะคะในข้อที่หนึ่งนะคะอาจารย์เปาโลเริ่มต้นจดหมายฝากของท่านว่าเปาโลผู้เป็นอัครทูตซึ่งไม่ได้รับการแต่งตั้งจากมนุษย์หรือโดยมนุษย์แต่โดยพระเยซูคริสต์และพระเจ้าพระบิดา การขึ้นต้นจดหมายเช่นนี้นะคะนอกจากจะระบุตัวท่านนะคะว่าเป็นผู้เขียนแล้วนะคะยังเป็นการเน้นสิทธิอำนาจความเป็นอัครทูตของท่านนะคะว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยได้รับการทรงเรียกโดยตรงจากพระเยซูคริสต์และจากพระเจ้าพระบิดา การเน้นเช่นนี้นะคะ เป็นการเพิ่มน้ำหนักนะคะให้กับความน่าเชื่อถือนะคะของข้อความหรือว่าสารที่ท่านต้องการจะสื่อในจดหมายฉบับนี้นั่นเองนะคะว่ามาจากพระเจ้า พี่น้องคะคริสเตียนก็ต้องยึดมั่นนะคะในความเชื่อที่ว่าข่าวประเสริฐที่เราได้รับนั้นน่ะมาจากพระเจ้า ความจริงนี้นะคะจึงหนุนใจให้เราเชื่อวางใจในคำสอนที่ปรากฏในพระคัมภีร์ว่าพระคัมภีร์มีสิทธิอำนาจสูงสุด ในข้อที่สามถึงข้อที่ห้านะคะก็ยังเป็นส่วนของคำขึ้นต้นของจดหมายฝากนะคะเราสังเกตว่าอาจารย์เปาโลมักจะพูดว่า ขอให้พระคุณและสันติสุขของพระเจ้าพระบิดาของเราและพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด นี่จึงเป็นเหมือนคำอธิษฐานนะคะที่เราเองก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้นะคะแล้วก็ใช้เป็นคำอวยพรให้แก่กันและกันได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในข้อที่หกถึงข้อที่เจ็ดนะคะเป็นเนื้อหาหลักของตอนนี้นะคะก็คือการไม่ทิ้งข่าวประเสริฐ ในข้อที่หกกล่าวว่าข้าพเจ้ารู้สึกประหลาดใจ ที่พวกท่านด่วนละทิ้งพระองค์ผู้ซึ่งทรงเรียกท่านมาโดยพระคุณของพระคริสต์และหันไปหาข่าวประเสริฐอื่นเสียซึ่งที่จริงไม่ใช่ข่าวประเสริฐแต่มีบางคนทำให้พวกท่านยุ่งยากและปรารถนาบิดเบือนข่าวประเสริฐของพระคริสต์พี่น้องคะก่อนหน้านี้นะคะอาจารย์เปาโลเนี่ยเคยสั่งสอนพระกิตติคุณในเมืองกาลาเทียและหลายคนก็มาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นะคะอย่างไรก็ตามหลังจากที่อาจารย์เปาโลเนี่ยจากไปแล้วนะคะปรากฏว่ามีผู้สอนเทียมเท็จซึ่งเป็นกลุ่มที่มาจากศาสนายิวเดิมนะคะกลุ่มนี้ค่ะเริ่มที่จะมีอิทธิพลนะคะต่อชาวกาลาเทียนะคะโดยสอนว่าการมีความเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้นไม่เพียงพอ ผู้เชื่อที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยค่ะจำเป็นต้องถือรักษาบทบัญญัติต่างๆของโมเสสด้วยนะคะรวมไปถึงการเข้าสู่หนัดเพื่อที่จะได้รับความรอดอย่างสมบูรณ์ที่แท้จริง ข่าวประเสริฐที่แท้จริงเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำเพื่อเรา ไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถทำเพื่อให้ได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้า คำว่าข่าวประเสริฐหรือข่าวดีนะคะในบริบทของศาสนาคริสต์คำนี้นะคะหมายถึงข่าวดีที่ว่าพระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนเพื่อบาปของเราทุกคนทรงถูกฝังไว้ในอุโมงค์และฟื้นคืนพระชนขึ้นในวันที่สาม พระเยซูคริสต์จึงชนะความบาปและความตายพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเอง ข่าวประเสริฐของพระคริสต์จึงเป็นรากฐานความเชื่อของคริสตชนทุกคนเลยนะคะโดยเน้นว่าความรอดนั้นเกิดขึ้นโดยพระคุณเพียงอย่างเดียวเท่านั้นผ่านทางความเชื่อเท่านั้นและในพระคริสต์เท่านั้น การยึดมั่นในความจริงแห่งข่าวประเสริฐแห่งพระคุณดังกล่าวนี้นะคะจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย เราจะไม่ยอมให้คำสอนขนบธรรมเนียมประเพณีหรือข้อปฏิบัติใดๆนะคะมาบิดเบือนความเข้าใจในเรื่องความรอด เวลานั้นนะคะชาวกาลาเทียนะคะถูกล่อลวงนะคะด้วยคำสอนที่ว่าพวกเขาต้องถือปฏิบัติตามธรรมเนียมบางอย่าง ทำควบคู่ไปกับความเชื่อในพระเยซูคริสต์ คำสอนดังกล่าวนะคะจึงล่อลวงนะคะชาวกาลาเทียให้พยายามที่จะพึ่งพาในความพยายามของตนพึ่งพาในพิธีกรรมพึ่งพาในความสำเร็จทางศีลธรรมของตัวเองพึ่งพาในการทำความดีของตัวเองว่าเป็นหนทางที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้า พี่น้องคะเราเป็นคริสเตียนก็ต้องระวังนะคะอาจจะมีคำสอนที่ทำให้เราเข้าใจผิดโดยสอดแทรกนะคะคำสอนหรือข้อปฏิบัติบางเรื่องเข้ามาพี่น้องคะเหมือนแบงค์ปลอมธนบัตรปลอมอะค่ะสามารถหลอกลวงคนที่ไม่ระมัดระวัง นะคะแล้วก็นำไปสู่ผลที่เสียหายได้ฉันใดคำสอนเทียมเท็จอะค่ะที่เกี่ยวข้องกับพระกิตติคุณนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจผิดนะคะแล้วก็ส่งผลให้เกิดอันตรายฝ่ายจิตวิญญาณได้ฉันนั้น ทำให้คนนั้นเนี่ยสามารถที่จะเบี่ยงเบนนะคะตัวเองออกไปจากเส้นทางความเชื่อเส้นทางแห่งความรอดที่แท้จริงได้ เช่นเดียวกันนะคะธนาคารเนี่ยมักจะฝึกหัด อบรมพนักงานของตัวเองนะคะให้สามารถที่จะแยกแยะธนบัตรแท้ออกจากธนบัตรปลอมแยกของแท้ออกจากของปลอมได้คริสเตียนก็ต้องได้รับการฝึกอบรมต้องอ่านพระคัมภีร์ต้องเข้าใจพระคัมภีร์นะคะ ต้องรู้จักพระคัมภีร์ของเราเพื่อที่จะแยกแยะคำสอนผิดหรือคำสอนที่บิดเบือนได้ นอกจากนี้นะคะเราพบว่าอาจารย์เปาโลสาปแช่งพวกที่สอนเทียมเท็จในข้อที่แปดถึงข้อที่เก้าด้วยอาจารย์เปาโลเน้นย้ำประเด็นนี้นะคะโดยกล่าวว่าใครก็ตามแม้แต่ทูตสวรรค์จากฟ้า ที่สั่งสอนพระกิตติคุณที่ขัดแย้งกับเรื่องที่ท่านประกาศนะคะควรถูกสาปแช่ง การกล่าวประณามที่รุนแรงนี้นะคะเพื่อเน้น ให้รู้ว่าแหล่งกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงของพระกิตติคุณเนี่ยที่ใครจะมาบิดเบือนเนี่ยจะทำไม่ได้นะบิดเบือนไม่ได้นะคะเพราะถ้าบิดเบือนเนี่ยมันจะก่อให้เกิดอันตรายที่ร้ายแรง คำเตือนของอาจารย์เปาโลจึงชัดเจนมากนะคะนั่นก็คือพระกิตติคุณที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องเพิ่มเติมการกระทำใดๆเข้าไปอีก ความรอดของเราได้รับการค้ำประกันโดยพระราชกิจบนไม้กางเขนที่เสร็จสิ้นแล้วขององค์พระเยซูคริสต์และการตอบสนองของเราก็คือเราต้องดำเนินชีวิตนะคะโดยเชื่อในพระคุณของพระองค์ไม่ใช่โดยการพยายามทำความดีใดๆเพราะแท้จริงแล้วไม่ว่าเราจะทำดีมากแค่ไหนก็ตามเราไม่สามารถรอดได้ด้วยความดีที่เราทำแต่พระเยซูคริสต์ทรงทำทุกอย่างสำเร็จแทนเราแล้ว แต่ที่เราทำความดีอะค่ะไม่ใช่เพื่อให้ตัวเราเองรอดแต่เราทำความดีเพื่อตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้านั่นเองคริสตจักรเองนะคะก็ต้องคอยตรวจสอบไม่ให้มีคำสอนเทียมเท็จเข้ามาในคริสตจักรคริสเตียนเองที่อยู่ในคริสตจักรก็ต้องรู้วิธีตรวจสอบด้วยเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับที่เมื่อกี้กล่าวถึงธนาคารที่เขาจะฝึกอบรมพนักงานของเขาให้ดูธนบัตรแท้นะคะโดยการให้พนักงานดูสังเกตเข้าใจทุกรอยพิมพ์บนธนบัตรแท้นะคะมองทุกวันเห็นทุกวันรู้จักว่าลักษณะของธนบัตรแท้เนี่ยเป็นอย่างไร วันหนึ่งถ้าพบเห็นธนบัตรปลอมพนักงานจะสามารถแยกแยะได้ทันทีว่าอันไหนแท้อันไหนปลอม คริสเตียนก็ต้องได้รับการอบรมฝึกฝนรู้จักพระคัมภีร์ทั้งหกสิบหกเล่มนะคะอย่างถูกต้องเช่นเดียวกันเพื่อที่เราจะสามารถแยกแยะคำสอนที่บิดเบือนหรือคำสอนที่เทียมเท็จได้ ในข้อที่สิบนะคะอาจารย์เปาโลมีความจงรักภักดีต่อพระเจ้านะคะไม่ใช่ต่อมนุษย์นะคะอาจารย์เปาโลบอกว่า บัดนี้ข้าพเจ้ากำลังแสวงหาการยอมรับจากมนุษย์หรือจากพระเจ้าข้าพเจ้าอุตส่าห์เอาใจมนุษย์หรือถ้าข้าพเจ้ากำลังเอาใจมนุษย์อยู่ข้าพเจ้าก็ไม่ใช่ทาสของพระคริสต์ อาจารย์เปาโลนะคะอุทิศตนซื่อตรงนะคะต่อคำสอนนะคะของพระกิตติคุณอย่างแท้จริงโดยไม่เปลี่ยนแปลงและไม่ได้เพิ่มเติมสิ่งใดเข้าไปในพระกิตติคุณ การกระทำของท่านอาจจะทำให้ท่านเนี่ยไม่เป็นที่นิยมชมชอบนะคะหรืออาจจะไปขัดกับวัฒนธรรมในเวลานั้นนะคะแต่ว่าอาจารย์เปาโลหนุนใจคริสเตียนนะคะหนุนใจพวกเราทุกคนนะคะผู้ได้รับการทรงเรียกนะคะว่าเราเนี่ยต้องอุทิศชีวิตของตัวเองยึดมั่นในคำสอนแท้ของพระกิตติคุณเช่นเดียวกัน นั่นก็คือว่าคริสเตียนต้องยืนหยัดอยู่ในพระกิตติคุณแห่งพระคุณโดยไม่คำนึงถึงแรงกดดันจากภายนอกหรือการล่อลวงให้เราประนีประนอมกับคำสอน เรื่องนี้นะคะจึงเน้นย้ำความสำคัญของความซื่อสัตย์ต่อความจริงของพระเจ้ามากกว่าการแสวงหาการยอมรับจากมนุษย์ เราจะประยุกต์อย่างไรดี เดี๋ยวลองสรุปคร่าวๆนะคะ ประยุกต์แรก ให้เราใช้เวลาใคร่ครวญนะคะส่วนตัวพิจารณาด้านต่างๆของชีวิตเรื่องต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะว่ามีอะไรบ้างที่เราเนี่ยเอาพระกิตติคุณเนี่ยไปประนีประนอม เพื่อให้เราเข้ากับคนอื่นได้ หรือทำให้คนอื่นพออกพอใจ การทำเช่นนั้นอาจจะหมายความว่าเรากำลังแสวงหาการยอมรับจากมนุษย์มากกว่าจากพระเจ้านะคะอาจารย์เปาโลเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะคะในการที่ออกมาพูดปกป้องคำสอนพระกิตติคุณ เตือนผู้ที่บิดเบือนนะคะผู้ที่ประนีประนอมคำสอนแล้วก็สอนว่าอะไรคือคำสอนที่ถูกต้อง ท่านถึงกับประณามนะคะคนที่บิดเบือนคำสอนนะคะเพื่อให้คนอื่นเนี่ยไม่หลงติดตามคนเหล่านั้น ประยุกต์ที่สองนะคะเราเองเนี่ยเวลาที่เราอยู่ในวัฒนธรรมที่แตกต่าง เหมือนกับคนในเวลานั้นนะคะ คริสเตียนใหม่เนี่ยนะต่างก็แทรกตัวอยู่กับกลุ่มคนยิวในเวลานั้นนะคะเช่นเดียวกันเลยถ้าตัวเราเนี่ยค่ะอยู่ในวัฒนธรรมที่แตกต่างจากเรานะคะหรืออยู่ในความเชื่อความศรัทธาที่แตกต่างจากเราเนี่ยเราจะรักษาความบริสุทธิ์ของพระกิตติคุณได้อย่างไร ก็ขอพระเจ้าประทานสติปัญญาแก่เราทุกคนนะคะแล้วก็ความกล้าหาญที่เราจะยืนหยัดยึดมั่นในความเชื่อในพระกิตติคุณของเรา ประยุกต์ที่สามเราพบว่าอาจารย์เปาโลมักพูดนะคะดิฉันชอบคำพูดนี้มากนะคะท่านบอกว่า ขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเราและพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิดอยู่ในข้อที่สามถึงข้อที่ห้านะคะนี่เป็นคำพูดที่ดีมากนะคะก็หนุนใจพวกเรานะคะเป็นเหมือนคำอธิษฐานของเราเองนะคะแล้วก็เป็นเหมือนกับการที่เราจะสามารถใช้อวยพรซึ่งกันและกันด้วยได้นะคะก็พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมกาลาเทียบทที่หนึ่งในวันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนผ่านพระวจนะในตอนนี้นะคะเวลานี้ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับข่าวประเสริฐแห่งพระคุณที่พระเจ้าประทานอย่างเสรีผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ พระองค์เจ้าข้าขอพระญาณบริสุทธิ์ประทานความเข้าใจ ขอช่วยข้าพทั้งหลายให้รู้จักรักษาความจริงนี้ไว้ในชีวิตของข้าพทั้งหลายและยืนหยัดต่อต้านคำสอนใดๆที่บิดเบือนหรือเพิ่มเติมเข้ามา ขอให้ข้าพทั้งหลายดำเนินชีวิตในเสรีภาพแห่งพระคุณของพระองค์และไว้วางใจอย่างเต็มที่ ในงานที่พระเยซูคริสต์ทรงทำสำเร็จแล้วบนไม้กางเขนเพื่อข้าพทั้งหลายคุณทั้งหลายขอบพระคุณสำหรับชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะที่ช่อง CGN THai ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าพี่น้องอยากจะมีคำแบ่งปันพระพรที่อยากจะแชร์หรือมีคำถามก็สามารถเขียนที่ในช่องคอมเมนต์นะคะแล้วก็ฝากพวกเรานะคะอธิษฐานนะคะเพื่อทีมงาน CGN THai ของเราทุกคนด้วยนะคะและถ้าท่านใดนะคะอยากจะมีส่วนร่วมในการที่จะสนับสนุน CGN THai นะคะให้เป็นพระพรไปยังทั่วประเทศและทั่วโลกนะคะก็สามารถที่จะส่งมาได้นะคะทั้งคำอธิษฐานแล้วก็ การถวายทรัพย์ของท่านนะคะขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านสวัสดีค่ะ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ